ป๋าแหงมช่วยชาวบ้าน สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยสำหรับเพื่อนๆผู้เสพสารเสพสื่อมวลชนรุ่นเก่านะครับ ก็คงจะจำได้ดีกับผมช่วงนี้ชี้แนะกับป๋าแหงมนะครับเจ้านาย แต่สำหรับเพื่อนๆรุ่นใหม่รุ่นปัจจุบันนะครับที่เพิ่งเสพสื่อนะครับก็คงจะคุ้นเคยกับคำใหม่ที่บอกว่าป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน นั่นแหละครับคือตัวตนของกระผม สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของการเมืองประเทศเมียนมาทำให้กับผมซึ่งก็เคยได้รับรางวัลสิทธิมนุษยชนแห่งชาติดีเด่นสนใจบทความของคุณนิพัทธ์พร เพ็งแก้วนักเขียนสารคดีดีเด่นแห่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขึ้นมาทันทีครับคุณนิพัทธ์พร เพ็งแก้วได้สรุปอีกแง่มุมหนึ่งของการปฏิวัติที่เขาอยากให้เรียกว่าการถ่ายโอนอำนาจไว้ดังนี้นะครับ ข้อมูลที่ดิฉันรวบรวมจากเพื่อนกลุ่มชาติพันธุ์และติดต่อทางสื่อออนไลน์คุยกับเพื่อนในเมียนมาโดยได้รับทราบมาตลอดหลายปีและรวบรวมรัฐประหารวันนี้มีดังนี้ หนึ่ง การรัฐประหารครั้งนี้ทั้งประชาชนพม่าและกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนมากเป็นส่วนใหญ่ก็ว่าได้เห็นด้วยกับทหารประชาชนไม่เอาด้วยกับซูจีและนักการเมืองของพรรค เอ็น แอล ดี สอง สำหรับทางกลุ่มชาติพันธุ์แล้วแม้หลายปีมานี้ในช่วงรัฐบาลซูจีทางซูจีจะช่วยชนกลุ่มน้อยหลายอย่างแต่ก็เหยียบย่ำบีบคั้นชนกลุ่มน้อยมากบังคับให้ผู้นำทุกกลุ่มชาติพันธุ์ต้องพูดภาษาพม่าในรัฐสภากระทั่งนักการเมืองพรรค เอ็น แอล ดี เองก็จะเสนอแนวคิดใดในสภาก็ต้องนำเสนอประเด็นที่จะพูดในรัฐสภากับซูจีก่อนจึงจะได้รับโอกาสให้เสนอความเห็นในสภาได้ สาม นักการเมืองเมียนมาจำนวนมากและกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มเจอเรื่องสุดแสบจากซูจีมาตลอดห้าปีจนเข็ดขี้อ่อนขี้แก่จนกระทั่งมีนักการเมืองรุ่นใหม่ของเมียนมาและชนกลุ่มน้อยไม่เอากับ เอ็น แอล ดี และเข้ารวมตัวกันกับทหารรุ่นใหม่เข้าสู่สนามเลือกตั้งในช่วงการเลือกตั้งปลายปีที่ผ่านมา สี่ เช้าวันนี้เพื่อนกลุ่มชาติพันธุ์บอกกำลังตรวจเช็คจะเป็นการรัฐประหารยาวหรือทำแค่ควบคุมระยะสั้นเพราะตอนนี้เป็นช่วงเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆเหลือเวลาให้ต้องเปิดรัฐสภาให้ได้ภายในสิบวันถ้าเปิดสภาไม่ได้ผลเลือกตั้งจะเป็นโมฆะทหารต้องการให้ผลเลือกตั้งเป็นโมฆะเพราะโกงมากและทางซูจีจะต้องเปลี่ยนรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่แน่เนื่องจากรัฐธรรมนูญเอื้อกับการใช้อำนาจของทหารมาก ดังนั้นทหารต้องยึดอำนาจ ตรงนี้กลุ่มชาติพันธุ์ก็ต้องการที่สุดในการแก้รอทนแต่ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมากลุ่มชาติพันธุ์ก็ถูกบีบบังคับอย่างที่สุดจากซูจีด้วย และกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนมากได้เมินเฉยไม่เอากับรัฐบาลซูจีไปมากแล้วด้วย ห้า ดิฉันได้สัมภาษณ์ออนไลน์กับเพื่อนสัญชาติเมียนมาเมื่อเที่ยงครึ่งของวันนี้ เขาอยู่กลางเมืองใหญ่ในเมียนมา เขาให้รายละเอียดว่าขณะนี้ทั้งประเทศไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ มีแต่ Wi-Fi ธนาคารก็หยุดชั่วคราว เมื่อเช้านักการเมืองถูกคุมตัวที่เนปิดอร์ สามสิบเอ็ด คน ทั้งหมดเป็นคน เอ็น แอล ดี ของซูจีและพรรคอื่นๆ ซูจีก็โดนด้วย นักการเมืองมาชุมนุมที่เนปิดอร์ตอนเช้า เพราะวันนี้เป็นวันเริ่มประชุมสภาผู้แทนราษฎร ตอนนี้ในประเทศเมียนมายังไม่มีประกาศอะไร ทีวีช่องต่างๆในเมียนมาไม่เปิด มีแต่ทีวีช่องทหารอย่างเดียว ซึ่งที่ออกอากาศให้ประชาชนดูกันอยู่ก็ไม่ใช่ข่าวปัจจุบัน ไม่มีข่าวใหม่ มีแต่ข่าวเมื่อ สองสาม วันก่อน ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเมียนมาและผู้ใหญ่ในกลุ่มชาติพันธุ์ที่พบปะติดต่อกัน มีความเห็นว่าดีที่มีการรัฐประหาร เพราะ เอ็น แอล ดี ของซูจีโกงเลือกตั้งมาก คนตายแล้วยังมีชื่อไปเลือกตั้ง บางคนชื่อมีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ถึง สามสี่ เมือง และมีการไปเลือกตั้งทุกเมือง คนไม่มีบัตรประชาชน อายุไม่ถึงเกณฑ์ยังเข้าไปเลือกตั้งได้ หลายเมืองมากที่คนลงคะแนนเกินจำนวนคนที่มีสิทธิ์จริง การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาในพม่ามีการโกงอย่างโจ่งแจ้ง เละเทะมาก กระทั่งทหารเองนายพลมินอองไลน์ออกมาบอกหลายครั้งให้ตรวจสอบการโกงเลือกตั้ง เพื่อให้เกิดความยุติธรรมก่อนเปิดสภา เพราะไม่เป็นประชาธิปไตยจริง ไม่สะอาดไม่ถูกต้อง มินอองไลน์ออกมาบอกหลายครั้ง ซูจีและ เอ็น แอล ดี ก็ไม่ฟังจะเปิดสภาให้ได้ จนเมื่อ สามสี่ วันก่อน ทหารกับ เอ็น แอล ดี ประชุมกันที่เนปิดอร์ ทหารขอให้มีการตรวจสอบการเลือกตั้งก่อน ให้ประชาชนได้เห็นความยุติธรรม ความสะอาดโปร่งใสก่อนค่อยเปิดสภา แต่ซูจีและ เอ็น แอล ดี ไม่ยอมยืนยันจะเปิดสภาให้ได้ หก การรัฐประหารครั้งนี้คนเมียนมาและผู้นำทางความคิดของกลุ่มชาติพันธุ์เห็นด้วย เพื่อนดิฉันที่เคยถูกทหารพม่าจับติดคุกและต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาตลอด ยืนยันว่าดีที่มีการรัฐประหารเขาเห็นด้วยกับการรัฐประหาร เพราะทหารไม่ได้มายึดอำนาจเหมือนครั้งก่อน แต่ทหารมาเป็นนายกสภา อูมินสวยมารักษาการประธานาธิบดีภายในหนึ่งปีจะมีการเลือกตั้งใหม่ ที่คนจำนวนมากผู้นำทางความคิดของกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนมากเห็นด้วยกับการยึดอำนาจของทหารครั้งนี้ เพราะตลอดหลายปีในการปกครองของซูจีและรัฐบาลของพรรค เอ็น แอล ดี ซูจีได้ทำในหลายสิ่งที่ประชาชนต่อต้านไม่เห็นด้วย เป็นการกระทำที่แย่มากๆตัวอย่างเช่น ซูจีไปเอาคนยุโรปฝรั่งต่างชาติมาเป็นที่ปรึกษาประเทศจำนวนถึงประมาณ เก้าสิบ กว่าคน แต่ละคนต้องจ่ายเงินเดือนเขาอย่างน้อยเดือนละ สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ วงเล็บ หกหมื่น บาท ทั้งที่ประเทศเมียนมายากจนมาก ประชาชนยากจนมาก ไม่มีเงิน แต่ซูจีเอางบประมาณชาติมาผลาญตลอด ห้า ปีของรัฐบาลซูจีเสียเงินไปมาก ทั้งที่คนพม่าเองที่เก่งๆ มีความรู้ในเมืองก็มีมาก ซูจีไม่เอาไปปรึกษา เธอเห็นแก่ชาติตะวันตก ประเทศเมียนมาของเราจะเอาแบบตะวันตกไม่ได้ เราไม่เหมือนกัน ชนกลุ่มน้อยก็มีมาก คนไม่มีการศึกษาก็มาก ตลอด ห้า ปีของการปกครองของซูจี บ้านเมืองไม่ได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเลย งบประมาณที่ซูจีเอาไปให้ที่ปรึกษาฝรั่ง เอามาช่วยการศึกษาดีกว่า แต่ซูจีและ เอ็น แอล ดี ไม่ทำ ที่สำคัญซูจีไม่เห็นหัวชนกลุ่มชาติพันธุ์ ไม่อยากร่วมมือกับกลุ่มชาติพันธุ์ ไม่อยากเอาคนของกลุ่มชาติพันธุ์มาร่วมทำงานการเมืองในสภา ซูจีไม่เอาอย่างชัดเจนมาก ดังนั้นรัฐประหารครั้งนี้น่าจะดีกับประเทศของเรามากกว่าปล่อยให้ซูจีเปิดสภาแล้วตั้งรัฐบาลปกครองประเทศต่อไป ขอเชิญเพื่อนๆผู้ทรงภูมิปัญญาทั้งหลายชั่งน้ำหนักครับ ระหว่างซ้ายขวาหน้าหลังหรือว่าตรงกลางด้วยความเคารพนะครับ ป๋าแหงมครับเจ้านาย ปูนปูนสวัสดีครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ติดตามเพจ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหงมทุกวัน YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านาย